ขอคุยอะไรสักนิดหน่อยนะคุยนิดหน่อยแล้วเราก็จะเริ่มสักสิบห้านาทีไหม สักสิบห้านาทีว่านี่ ภาคทฤษฎีก่อน ภาคทฤษฎีทฤษฎี ขยับมาข้างหน้านี่เลย นั่งตรงไหนก็ได้สบาย สบายสบาย ประจำมาแทนที่โต๊ะนี่เลย อึบอึบอึบ เอาระฆังจะมายกระฆังจะมามาหน่อยที่โอมกัน
นอนมาผู้หญิงแถวหน้า
ได้ได้นั่งเลย
ผู้หญิงแถวหน้า
เอาโอมพร้อมกันหนึ่งครั้งแจ็คขอพัดลมหน่อยแต่แจ็ครู้สึกว่ามันเริ่มฮ้อนแล้วเนี่ย อ่ะโอ โอเคนะอ่าตอนนี้บ่ายโมงพอดี อาตมาว่าจะมาสักบ่ายโมงครึ่ง นัดพวกเราบ่ายโมงอาตมาก็ยังไงนะฟังมานี่ต่างประเทศนี่ไม่ได้นะนัดบ่ายโมงต้องบ่ายโมงตรงเลยนัดบ่ายสามก็บ่ายสามนัดบ่ายสองก็บ่ายสอง ฮะ หนังสือหนังสือมีอยู่นะใครไปเปิดดูไปจองหรือยัง หนังสือที่ ไปเปิดดูก่อนนะถ้าจะจองก็ซื้อนะถ้าไม่ซื้อก็ไม่ต้องจอง ก็ไปดูหนังสืออาตมาก็ยังไม่เสร็จสักทีเลยนะมีลูกศิษย์มาทำให้เป็นเก้าคนละเก้ารอบละ แต่อาตมาก็เป็นระบบถ่ายเอกสารอยู่นะถ้าสั่งมันเป็นทรายทรายสีอะไรต้องแพงหน่อยนะ เอาโชว์โชว์ด้วยไม่รู้เห็น เล่มไม่รู้เขาถ่ายจะไปถามหมอแจ็คแล้วนะ
หมอแจ็คจากบาท
อืม อืม ขอแก้วน้ำด้วยแก้วน้ำนะดู ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูดูเปิดดูก่อนก็ได้หรือว่าเราถ่ายอันเกงก็ได้ไม่ต้องซื้อไปก็ได้หรือว่าดูใน YouTube ก็ได้ นะเอาแก้วสีนั่นนะใส่น้ำชามาด้วย โอเคทานข้าวอิ่มไหม อิ่มมากนะโอ้แต่มาเจอลูกศิษย์เมื่อกี้หมอหนุ่มเอาขนมจีนมาให้ไม่กินก็ยังไงเลยกินไปเลยขนมจีนถ้วยบนล่ำเลย แล้วเจอแกงหมูแม่อุ้ยอีกนะหมูที่นี่ก็คือว่าแกงหยวกนะ แกงหยวกเนี่ยล้มหมูไปสามสี่ต้นเมื่อกี้ ตอนเช้ามาไปตัดเลยตัดไปโดนน้ำอะไรนะ น้ำชะอม ขีดไปหลายแผลเลยเมื่อกี้ เลยไม่รู้ในอะไรนะหยวกอาตมามีเลือดอาตมาลงไปด้วยหรือเปล่าวันนี้นะ ได้เลือดหลายหยดเลยนะ ก็เลยอร่อยวันเนี้ยได้เลือดไป <coughs> โอเค กินอิ่มแล้วเหลือนอนไม่หลับอ่ะเนี่ยนอนยังไม่ได้หลับนะหลับไม่ได้นอนยังไม่ได้นอนหลับเดี๋ยวนอนหลับอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวหลับเดี๋ยวมีเวลาหลับอยู่กลางคืนมีเวลาหลับเยอะเมื่อคืนนี้กว่าจะหลับเกือบเที่ยงคืนนะนอนดึกหน่อย อ่ะเดี๋ยว ภาคชั่วโมงที่สองนะเราจะมาเข้าอะไรนะ เอ่อเข้าอะไรเนี่ยเอ่อเข้าคอร์สใหม่ แจ็คไปห้องละอ่อนมาตัวก็ได้นะละอ่อนอ่ะเป็นไรห้องไม่เห็นมาเลยบอกอาจารย์ครูส่งมาเรียนไม่เห็นมาเรียนเลย ว่าลงอาหารก็ตอนนี้ ท่านนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วก็มาเรียนนะ จริงๆเรียนแล้วก็เรียนอีกก็ได้นะ ไปดูดูหน่อยไปตามมาหน่อยก็ได้นะหมอหมอนัดไปดูเด็กๆไปเรียกมา โอเค ต่อไปภาคที่สองนี่เราก่อนที่เราจะเริ่มเรียนเนี่ยเราจะมาปรับอะไรนะ ปรับคลื่นสมองกันตอนเช้านี่อาตมาก็ไม่เชื่อนะอาตมาเพิ่งรู้ผลว่าที่อะไรนะเชิญคุณพรออกมาคุยเนี่ยโอ้แกมาเรียนกับอาตมาปีหนึ่งเก้าห้าสี่ แกจำอะไรไม่ได้มากหรอก จำได้อย่างเดียวที่อาตมาบอกต้องคิดบวก อาตมาเลยนึกย้อนไปเอ๊ะอาตมาสอนเมื่อไหร่ความคิดบวกเนี่ยแต่เขาจำไม่ได้อ๋อส่วนมากที่ประมาณคาบที่สองเนี่ยอาตมาจะมาใส่โปรแกรมใหม่หมดเลย ใส่โปรแกรมหมดนะที่จริงมันมีอะไรนะ อะไรนะเขาเรียกว่ามีศาสตร์อะไรที่เขาเรียกว่า เอ็น แอล พี ไหม Neuro Program อะไรเนี่ยที่ใส่สมองนะตอนหลังอาตมาก็ไปเรียนนะพอไปเรียนแล้วเอ๊ะศาสตร์นี้ก็เข้าท่าดีนะ เอามาใช้ได้งานผล ปกติอาตมาเรียนเนี่ยสามเดือนใช่ไหมที่อาตมาเล่าให้พวกเราเนี่ยสามเดือนโดยเฉพาะท่าคอเนี่ยอาจารย์จะสอนท่าสุดท้าย และอาจารย์ก็จะขู่ด้วยนะว่าโอ้ยท่าคอเนี่ยอันตรายนะน่ากลัวนะ คุณจัดไปอาจคนคอหักได้หรือตายได้หรือว่าบาดเจ็บได้ เอาไปมาทำมาเลยกลัวเลยนะไม่กล้าจัดกลัวจะจัดเป็นท่าคอต้องใช้เวลาห้าปี อ๋อตอนหลังพอมาเรียน เอ็น แอล พี ปุ๊บเลยรู้ว่าโอ้เราถูกอะไรนะลงโปรแกรมไปอาจารย์บอกน่ากลัวอันตรายเราก็กลัวไปอันตรายเลยไม่กล้าทำ กลัวจะเป็นนี่ตอนหลังนี่ไปเรียนเนี่ยปุ๊บเลยอาตมาเลยว่าเอ๊ะที่จริงทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราเปลี่ยนโปรแกรมได้ เปลี่ยนโปรแกรมว่าเอ๊ะไอ้จะยากให้มันเป็นง่ายไอ้จะง่ายให้เป็นยากก็ได้มันอยู่ที่เราใส่ความคิดอะไรนี่นะหลังจากตอนนั้นอาตมาพอได้เคล็ดลับพวกนี้ปุ๊บเนี่ยโอ้เวลาไปเรียนอะไรปุ๊บมันง่ายหมดเลย เพราะเมื่อก่อนเนี่ยอาตมาโง่มาสามสิบหกปี ก็จนมาสามสิบหกปีเหมือนกันไม่ได้ไปไหนอยู่แถวเนี้ยแถบเอเชียไต้หวันเมืองไทยแถวแถวนี้ไม่ไปไหนไม่ไกล ไม่ปลดล็อกสักทีว่าเอ๊ะเราทำไมโง่จังเลยจะไปต่างประเทศไปไหนไม่ได้สักทียื่นวีซ่าตั้งสองสามครั้งก็ไม่ผ่านอเมริกานี่ยื่นไปแปดครั้งก็ไม่ผ่านครั้งที่เก้าถึงผ่านอ๋อ เพราะเนี่ยเราใส่โปรแกรมเราทั้งโง่ทั้งจนต่างประเทศเขาไม่ ต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ค่อยเอาคนโง่กับคนจนไปนะเขาจะเอาแต่ดึงดูดแต่คนรวยๆไป พอตอนหลังเราเปลี่ยนความคิดปุ๊บเนี่ยโอ้โห มันเห็นหุ่นเราเมื่อก่อนหุ่นอาตมาเนี่ยกับหุ่นไอ้แจ็คเนี่ยนะสี่สิบห้ากิโลพร้อมเขานึกว่าไปโน่นไปนี่เขานึกว่าไปทำงานจะไปแรงงานเออเขาเลยไม่ให้ไปวีซ่าไม่ผ่านทันทีแต่ตอนหลังรู้สึกมีพุงมีอ้วนปุ๊บนะหน้าตาอิ่มยิ้มหิมันเขาว่าโอ้อันนี้มันเหลือกินเหลือใช้แล้วมันไปที่โน่นเนี่ยมันใช้สตังค์มันไม่ได้ไปหางานเลยวีซ่าผ่านหมดไปยื่นตรงไหนก็ปิ๊บปิ๊บปิ๊บผ่านหมดเลย โอเคเราจะมาทดสอบดูว่าวันนี้เราเรียนเราเรียนนวดตัดกระดูกนี่กี่วันเนี่ย สามวันใช่ไหมวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ปกติเมื่อก่อนสอนสองวัน อ่ามีคนคอมเพลนหมอแจ็คว่าโอ้ยสองวันมันน้อยไปอาจารย์ขอสามวันอาตมาเลยก็ยืดให้สามวันอาตมาก็ต้องเลยเลี้ยงข้าวไปเพิ่มอีกวันหนึ่ง แล้วก็เหนื่อยอีกวันหนึ่งไม่เป็นไรที่จริงอาตมาอ่ะสองวันก็ได้สามวันสี่วันก็ได้แล้วแต่เราใส่โปรแกรมที่จริงสามวันมันก็จะมีอะไรเยอะหน่อยนะเพิ่มขึ้นเยอะหน่อย ถ้าสองวันก็ จะเน้นเน้น กะทิกะทิ สามวันเนี่ยเราก็จะมีน้ำมีเนื้อ โอ้ยขออภัยมีน้ำมีเนื้อมีนวลมีอะไรหน่อย จะคุยอะไร ได้พูดได้คุยกันอีกหน่อย โอเคใครมั่นใจว่าเนี่ยสามวันเนี่ยสามารถเรียนทำได้ยกมือขึ้นดิ ใครว่า ยกมือหน่อยเดี๋ยวจะมาขอดูหน่อยเอออ่าอ่า three day you can do can do it can do or not can do 能不能做三天里面你问他一下问他这个这三天我学这个呃 chiropractic 这个能不能学会不会我问他谁会举手นะ แปลให้หน่อยสิเขาฟังได้ฟังนะ บอกว่าภายในสามวันเนี่ยคุณสามารถทำได้ไม่ได้
What do you think? Three days you can do it.
You can do? Three day can do or not can do?
You think you think you can do or no?
You can do? อ่ายกมือใหม่อ่ะตอนนี้ทำสามภาษาอังกฤษนะไปนะอ้าวใคร can do บ้างยกมือขึ้น เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งวางเลยทำไมจะมองดู อ่าโอเคเอาวางลงแต่มาบางคนนะไม่ยกสูงนะยกแค่นี้แหละ มือมันหนักนะแต่มาเห็นแล้วหนึ่งคนเนี่ยข้างหน้าเราอีกคนหนึ่งไม่ยกนะอ่าแต่มาเห็นแล้วอ่ะเราเชิญคุณไม่รู้จำชื่อไม่ได้นะออกมานี่เลยเออ เอาออกมานี่เราจะมาเล่นเกมหน่อยก่อนที่จะเริ่ม อ่ะใช้นิ้วก้อย ผู้ชายให้ใช้นิ้วก้อยผู้หญิงให้ใช้นิ้ว นิ้วอะไรนะ นิ้วนิ้วนิ้วชี้อ่าเรายกขึ้นสิ อ้าว ลองพยายามยกดูสิอ่า ไม่ขึ้นเลยอ่ะโอ้โหอ่างั้นลองลองนิ้วชี้ดีกว่า นิ้วชี้นิ้วชี้ ก็ไม่ขึ้นอีกเหมือนกันนะ เอาสองนิ้วสองนิ้ว ก็ไม่ขึ้นอีกอ่ะมันมันสูงไปหรือเปล่าว่าไงเนี่ย <coughs> เดี๋ยวเอาต่ำๆหน่อยดีไหมมันสูงไปสงสัยสูงไป เดี๋ยว แบบนี้ได้ไหมแบบนี้อ่าลองแบบนี้น่าจะได้อยู่มันน่าเมื่อกี้น่าจะสูงไปหน่อย
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ฮะ เอาสามนิ้วสามนิ้ว
ต้องต้องต่ำอีกหน่อยอาจารย์
ยก
อ่าฮะ
ยกขึ้น
อาจารย์ต้องต่ำอีกหน่อยนะผมว่ามัน
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ฮะ
สูงไป
ขึ้นแล้วอ่ะต่ำอีกหน่อยก็เก้าอี้ตะมานี่เลยอ่าอ่าใช่ใช่มันจะสูงไปหน่อยเมื่อกี้ใช่ไหมอ่ะ
เพราะมันเหมือนข้อศอกเรามันนั่น ใช่ข้อศอกเรามัน
โอเคอ่านี่ประมาณนี้อ่านะอ่าลองลองยกหน่อยอ่ะ อ่าอ่าเรากี่นิ้วอ่ะเรายกขึ้นธรรมดาไม่ต้องไปคิดเลยแล้วเราเราเราจะยกขึ้นแบบไหนที่มันจะขึ้นอ่ะเราลองอย่างนี้ใช่ไหมโอ้อย่างนี้เบาไหม เอองั้นลองลองชี้นิ้วชี้เลย
โอ้
สองนิ้วสองนิ้ว
ขึ้นนะ นี่ไง
อ่าเอายกแบบนี้แหละนะยกแบบนี้ขอยกขึ้นนะอ๋อโอเคอ่าโอเคนะเราช่วยกันดูนะตอนนี้คิดใหม่ใช่ป่ะโอ้มันโคตรหนักเลยหนักมากๆเลยยกยังไงยกไม่ขึ้นเลยหนักจริงๆเลยอ่า
คิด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 คำว่าหนัก
คิดไม่ใช่คิดยังไงให้หนักเนี่ยบอกต้องว่าว่าอะไรนะ
คิดคำว่าหนัก
คำว่ามันหนักหนักมากๆเลยหนักจริงๆเลยหนักยกไม่ขึ้น
หนัก
ฮะ อ่าโอเคมือยกมือที่สั่นเลยอ่าต่อไปคิดใหม่ว่าเฮ้ยมันเบามากเบามากเบามากๆเลยหลับตาก็ได้หรือว่าลืมตาก็ได้เบามากๆเบาจริงๆเลยเหมือนกับหมอนกับนุ่นเลยยกเลยลอยขึ้นเลย
นุ่นใหญ่ไปนะครับ
อ่านุ่นใหญ่ไป
เย้
ฮะ เบาไหมเบาไหม ไม่เบาอ่ะแต่แต่มันลอยขึ้นได้ไงอ่ะลอยขึ้นไหมเราเอาอีกไหมหนักจริงๆเลยหนักหนักยกไม่ขึ้นเลยยกไม่ลอยเลย ฮะรู้สึกเหมือนเดิมไหม ต่างกันไหมเอออันนี้ได้สักห้าสิบห้าสิบสมองนี่หลอกยากหน่อยนะ ไม่เป็นไร <coughs> เดี๋ยวแต่มาเมื่อกี้เห็นใครคนยกครึ่งเดียวเออนี่นี่นี่อันนี้ไม่ยกสูงยกแค่ครึ่งเดียวเออไม่มั่นใจอ่ะใครยกครึ่งเดียว อันนี้แต่มาว่าทำงานมาหนักแล้วนะทั้งชาวนงชาวนานี่อันนิ้วก้อยดูกันนะ ใครเคยไปยกช้างมั้งเคยไหม เออเคยใช่ไหมยกช้าง ลอยเลยเนี่ยเห็นไหมโอเค นิ้วก้อยอ่ะอธิษฐานจิตกันว่า รอบนี้ถ้าเรียนภายในสามวันสำเร็จขอให้ยกไม่ขึ้น
อ่า
อธิษฐานจิตกันเลยตั้งจิตกัน ว่าไงถ้าเรียนสำเร็จขอให้ยกไม่ขึ้น
อ่าก็เหมือนยกช้างยกม้า
อ่า เหมือนเดิมไหม
หนักกว่านิดนึง
ฮะ หนักกว่านี้เลยนะตั้งจิตให้ดีๆหน่อยโอ้แบบว่ามันมันมันหนักมากๆแล้วถ้าสำเร็จเนี่ยขอให้ยกไม่ขึ้นเลยอ่ามันหนักมากๆเลยโอ้โห อ่าโอเควางลงไปเปลี่ยนใหม่อ่ารอบนี้นะ สามวันถ้าเรียนสำเร็จนะขอมันเบามากๆยกลอยขึ้นเลย แล้วแปลล่ามให้ด้วยนะสองสองภาษานั่นนะใครๆอยู่ใกล้ๆนะ เฮ้ย ต่างกันไหมต่างไหมเอากลับไปได้อันนี้น่าจะได้สักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> ยังไม่เต็มร้อยแต่มาอยากจะเอาเขาสักเต็มร้อยอ่ะอ่ะ please you come here อืม อ่าอันนี้เขาชื่ออเล็กซานเดอร์ใช่ไหมอเล็กซานเดอร์นี่เป็นนักอะไร เอาใครช่วยแปลหน่อยสิ แบบว่าลองยกครั้งแรกก่อน you use the finger yeah อ่า yeah โอเคอ่าโอเคอ่ะ now you thinking อะไรนะ happy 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 very very happy yeah thinking
Thinking happy. Ah, okay, okay.
uh, already think
Mm.
uh, happy very happy cannot up อ่า โอ้โห อ่า again ตัวนี้เช่น very very อะไรนะ เบาเบาเบา
Heavy.
Light,
ฮะ
Soft.
เบาเบาฮะ
light.
Easy.
อ่า yes can up very เบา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 มากเบานี่อะไรอ่ะเบานี่ป่ะ
Very easy.
ฮะ
Light.
ไล่ไล่โอ้ลอยขึ้นเลย
Ah.
แบบว่า same same ไหม same same ไหมแบบว่า ตอนยกหนักก็ยกไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้นนะครับเบาก็เบา same same ไหมบอกว่าเหมือนกันไหมบอก
Can you explain how difference between
before and after
your your vision that you think is difficult and you think is easy, and then you carry that?
Mm. I like first I just imagine it's hard,
Mm.
and afterwards I imagine it's very light.
Mm.
There's really big difference.
นะ
Big difference, right?
big difference นะ
Yeah.
อ่าบอกว่าแกเรียนเนี่ยไม่ต้องเรียนละสำเร็จละสามวันเนี่ย
Ah, you success now.
อ่าเต็มร้อยเลยเมื่อกี้คนนี้สักห้าสิบคนนี้เจ็ดสิบคนนี้เต็มร้อยเลย
Uh, he, he can tell you you will success one hundred percent fully because your your mental
อ่า
mentally.
บอกว่าบางทีเออโอเคกลับไปนั่งได้บอกว่าอาตมาไปสอนเนี่ยอาตมาแปลกนะคนต่างประเทศนะอินโดนีเซียสิงคโปร์อาตมาใช้เวลาสองวันอาตมาแล้วก็มาใช้เวลาสองวันแจ็คว่าสองวันไม่เป็นคนไทยต้องสามวัน คนไทยทำไมฉลาดนะดูต้องใช้เวลาสามวันอาตมาเลยเข้าใจเลยคนใจคนไทยเนี่ยมันพูดภาษาไทยกันรู้เรื่องแต่คนจีนหรือว่าคนอินโดนีเซียฝรั่งเนี่ยเวลาสอนเนี่ยเราพูดกันไม่รู้เรื่องเราบอกให้เขาทำยังไงเขาก็ทำอย่างนั้นทำตามทำเออเสร็จแล้วเขาทำตามแป๊บเดียวสองวันเอ้ยเป็นเมื่อไหร่ไม่รู้แต่คนไทยเราบอกทำอย่างนี้มันเอาอย่างนั้นเราทำอย่างนั้นมันทำอย่างนี้เราเราทำว่าให้เบามันเอาหนักได้หนักมันมันเบามันเลยสมองมันเลยสับสนเออ ให้จริงไอ้ของเนี่ยมันเท่าเดิมนะมันน้ำนี่มันประมาณ สิบห้าลิตรอ่าคิดว่าประมาณสิบห้าลิตรน้ำหนักมันเท่าเดิมแต่แค่ความคิดเรา ความคิดเราอะไรนะเปลี่ยนแค่นั้นแหละ สังเกตเราเคยเห็นไหมเวลาไฟไหม้บ้าน คนยกตู้เย็นยกทีวียกอะไรหนักกว่าตัวเองอีกใช่ไหม วิ่งออกไปข้างนอกได้ยกหนียกยกขนหนีได้แต่พอได้ดับไฟดับอะไรไปปั๊บบอกให้ยกตู้เย็นยกอะไรทีวีกลับมาในบ้านยกไม่ไหวต้องช่วยกันหามสองสามคนเคยเห็นอย่างนี้ไหม
เธอ
เคยไหมเพราะอะไรหรือเปล่า
ความคิด
ฮะเพราะความคิดเหมือนกันเพราะว่าอะไรถ้าตู้เย็นอยู่ตรงนี้โอ้ตู้เย็นกูไหม้หมดเลยห้าหมื่นหรือว่าพันหนึ่งต้องรีบขนแรงมันมาจากไหนเนี่ยเขาว่าที่เขาเรียกว่าอะไรนะใต้สมองเราเนี่ยมันมีอะไรนะ จุดอะไรนะเขาว่าเขาเรียกอะไรไม่รู้ภาษาแพทย์เขาเรียกอะไรนะมันฮะมันมีอันเนี้ยตัวตัวเนี่ย พลังที่เราใช้กันอยู่เนี่ยแค่ประมาณแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราไม่ได้กระตุ้นออกมาใช้สังเกตเวลาเกิด aftershock อะไรปุ๊บเนี่ยคนไม่รู้มีแรงจากไหนไม่ว่าจะกระโดดจากชั้นสามลงมาไม่เป็นอะไรก็ได้หรือว่าจะทำอะไรที่ว่าอะไรนะ ที่เป็นไปไม่ได้มันอะไรนะขีดจำกัดของมันมนุษย์อะไรนะกระโดดขึ้นกำแพงพอหมามันวิ่งมาปุ๊บโอ้โหกำแพงสามเมตร มันกระโดดขึ้นไปข้ามยังไงไม่รู้ต้นไม้ปกติให้มันปีนขึ้นมันปีนไม่ขึ้นเนี่ยพอนี้ปุ๊บมีแรงอะไรครับมันอะไรไม่รู้อาตมาภาษาแพทย์นะเราต้องไปดู เอ็น แอล พี ต่อมอะไรเนี่ยที่เล็กๆตัวเนี่ย มันเป็นตัวแบบถ้าเป็นรถแข่งก็เหมือนกันตัวกดปุ่ม speed นะปื๊ดเนี่ยโหมันเหยียบเลยเนี่ยกับเครื่องบินจะ ขึ้นเลยเนี่ยก็เหมือนกัน ที่จริงสมองเราเนี่ยนะ ทำไมเมื่อกี้อาตมาเกินว่าสมองอาตมาเนี่ยอาตมาโง่มาสามสิบกว่าปีจนมาสามสิบกว่าปีเพราะโง่กับความจนนี่มาคู่กันไหม คู่กันนะ
ใช่
นะคนโง่กับคนจนมันก็ดูว่าคนโง่กับคนจนมันคู่กันเราก็คิดว่าเราโง่เพราะว่าพ่อก็ไม่อ่านหนังสือไม่ออกพ่อก็ไม่เรียนหนังสือไม่รู้หนังสือแม่ก็จบแค่ป สี่อ่าแล้วก็โง่พ่อเราทำสวนมาตั้งแต่เราเด็กเราก็ไม่เห็นจนไม่เห็นรวยสักทีปีหนึ่งสองแสนแสนสองสามแสนก็ได้แล้วก็เออเดี๋ยวก็ติดหนี้เดี๋ยวก็ใส่นี่แล้วก็ไปกู้มาแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยเราก็นึกว่าเราจนเรามาบวชก็เหมือนกันเราสอบนักธรรมตรีกว่าจะได้สามปี เพื่อนก็หัวเราะเฮ้ยทำนะอาจารย์เณรถนอมสอบไม่ผ่านหัวเราะเราโง่หลวงพ่อก็พระอาจารย์หรือว่าอาจารย์เราก็บอกเฮ้ยถนอมมันทำไมสอบนักธรรมตรีไปเราโง่เราก็เลยบันทึกเลยเจอพ่อแม่เราว่าบางทีด่าเราว่าโง่เราก็โง่ละเจอเพื่อนเราว่าโง่แล้วเราก็โง่ละเจอพ่ออะไรนะอาจารย์โง่โอ้โหเลยโง่ไปกี่ปีละ ฮะโง่ไปสามปีละเออโง่โง่เจอสามคนเราก็นึกว่าโง่ตอนหลังเนี่ยอาตมามาเรียนรหัสชีวิตปุ๊บ โอ้อาจารย์อาตมานี่ว่า เฮ้ยพระองค์ข้างหลังเนี่ยฉลาดนะเฮ้ยเราว่าเราเห็นฉลาดเราก็ได้ว่าเราโง่นะเราก็ยังดูถูกว่าเราโง่เราไม่เห็นฉลาดนะคนอื่นพูดเก่งคนอื่นอะไรเนี่ยอ๋อตอนหลังพอมาดู ไอ คิว ปุ๊บแล้วโอ้โหไม่ธรรมดานะ ไอ คิว และ ไอ คิว ขั้นเจ็ดเราเริ่มรู้สึกตัวแล้วโอ้ ตัวเองฉลาด พอคิดว่าตัวเองฉลาดปุ๊บเนี่ยโอ้โหเริ่มมีลูกศิษย์ลูกหาด็อกตรงด็อกเตอร์อะไรมาเรียนแม้แต่เป็นพระด็อกเตอร์ก็มีเป็นด็อกเตอร์พุทธศาสตร์ด็อกเตอร์กายภาพบำบัดด็อกเตอร์อะไรเฮ้ยเราไปเราเป็นสอนด็อกเตอร์ได้แล้วเราไปสอนในโรงพยาบาลในโรงโรงพยาบาลในวิทยาลัยที่ประเทศสิงคโปร์เฮ้ยเราก็ฉลาดนะเรามีลูกศิษย์ต่างประเทศแล้ว <coughs> เราสอนคนจีนได้เราเราได้ปุ๊บเนี่ย แล้วหลังจากนั้นมาปุ๊บเนี่ยความคิดนั้นเริ่มเปลี่ยนไปละเปลี่ยนว่าเราฉลาดขึ้นเราเก่งขึ้นดีขึ้นอะไรปุ๊บเนี่ยแล้วเปลี่ยนไปอ่าจากจนจากโง่แล้วก็พอพอเรารู้สึกว่าเราฉลาดเราก็ต้องมีอะไรนะ เงินเข้ามาละอ่ามีเงินเข้ามาเอ๊ะเราไม่จนละเรารวยละอ่าแต่พอเรารวยปุ๊บเราคิดเราคิดความคิดเราเปลี่ยนไปเนี่ยมันอยู่ที่ความคิดเราหมดเลยเหมือนกันการเรียนการสอนเนี่ยอาตมาเรียนเมื่อก่อนอาตมาตอนก่อนหน้านั้นสอนสิบเอ็ดวัน สิบเอ็ดวันย่อมาเหลือเก้าวันเก้าวันย่อมาเหลือเจ็ดวันเจ็ดวันแล้วห้าวันห้าวันเหลือสามวันอ่า อ่าบางทีเหลือแค่สองวันอ่าเพราะอะไรอาตมาว่าโอ้เราใช้ศาสตร์อะไรนะเกี่ยวกับใส่โปรแกรมเนี่ยนะโปรแกรมสมองใหม่เวลาคนมาเรียนเราก็บอกว่าโอ้ยสามวันก็เป็นละสามวันก็เป็นละเรียนง่ายง่ายง่ายมากอ่าบางคนเรียนจบไปปุ๊บเนี่ยไปทำงานได้เลยอ่าอย่างเช่นใครนะที่เมื่อเช้ามาคุณพลอยที่มาตอนเช้าไหมอ่าก็เปิดร้านมาเปิดเลย ก็เห็นว่าเอ๊ะอาจารย์ทำมันก็ไม่ยากนี่แค่นี้แหละพอเรียนไปปุ๊บเห็นไหม เรียนจบไปเดือนที่แล้วมาถึงปัจจุบันเดือนหนึ่งก็ได้ไปช่วยคนทำเป็นละแล้วก็อยากจะมา ฝึกอีกสักหน่อยหนึ่งให้มันชำนาญชำนิชำนาญหน่อย
คิวไม่ว่างเลยอาจารย์
อ่าฮะ
ตั้งแต่เรียนจบไปคิวไม่ว่างเลยวันละสองถึงสามคน
คิวไม่ว่างเลยนะเออ นั่นแหละสองสามคนอันนี้แค่อันนี้นะ
มีรายได้วันละสองพันถึงสามพันบาท
เออเห็นไหมแค่วันหนึ่งสองสามพันก็โอ้โหสบายแล้วเออเดือนนึงก็สี่ห้าหกหมื่นแล้วบางทีไม่ต้องไปต่างประเทศก็ได้หรือว่าอะไรเนี่ยไหมอ่าเนี่ยความคิดเนี่ยอ่าเราต้องปรับก่อนต้องจูนกันถ้าเราไม่ปรับไม่ขึ้นนะอ่าเราก็จะทั้งโง่ทั้งจนทั้งอะไรไปตลอดชีวิตนะที่จริงคนเราอ่ะพ่อเราไม่ได้เรียนหนังสืออ่ะโง่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่เราต้องฉลาดพ่อจนเราจนไม่เป็นไรเราไม่ใช่เกลียดความจนแต่เราไม่ใช่ชอบอะไรหรือว่าอะไรเราพยายามเลยนะปรับขึ้นดูอ่า เนี่ยความคิดหรือว่าคิดบวกเนี่ยแต่ว่าสำคัญมากเลยนะการเรียนรู้เหมือนกัน <coughs> ถ้าเราเรียนรู้เรียนรู้เราเราก็จะเรียนเราก็จะเก่งเก่งไปเรื่อยๆ <coughs> โอเคไหมใครอยากมาทดสอบอีกใครอยากมายกมาอีก แต่มาว่าอันเนี้ยคุณอะไรนะ คุณคุณมะเหมียวมะเหมียว อ่าอันนี้จะได้เต็มร้อยไม่เต็มร้อยอันนี้เคยเคยให้ทดสอบแล้วมะเหมียวนี่ทดสอบที่อะไรนะ ที่อุทัยธานีแล้วใช่ไหมสุดท้ายแล้วไปเปลี่ยนไหมเปลี่ยนความคิดไหมตั้งแต่นั้นมา
อุทัยค่ะ
ง่ายไม่ง่ายไม่ง่าย
ค่ะ
ฮะ ลองยกอีกรอบหนึ่งสิตอนนี้ตอนนั้นยกอะไรแต่มาก็ไม่ทราบนะ
ขวดน้ำค่ะไม่ใช่ช้อน
ขวดน้ำอ่า
ขวดน้ำสองขวดน้ำสองขวดหรือแพ็คหนึ่งอะไรนะคะ
มือถนัดซ้ายขวา
ขวาค่ะ
อ๋อไม่ขึ้นเอานิ้วชี้ ก็ไม่ขึ้นนะเอากำทั้งมือเลย ได้อยู่นะ มันบางทีเขายกเขาต้องอะไรนะมันยกแบบนี้นะยกแบบ อืมแบบนี้ โอ้โหหนักนี่หนักนะแสดงไม่ค่อยไปฟิตเนสเลยอ่าได้นะโอเค อ่าลองดูนะอธิษฐานจิตรอบนี้ถ้าเรียนตัวเลขนวดจากกระดูกหรือว่าตัวเลขสำเร็จขอให้ยกขึ้น อ่า โอ้โหสำเร็จไหมเนี่ย
สำเร็จ
อ่าโอเคเปลี่ยนใหม่โอ้ถ้า รอบนี้เรียนสำเร็จเรียนชำนาญเรียนเก่งขึ้นเลยขอให้ยกไม่ขึ้น โอ้ยกไม่ขึ้นจริงๆอ๋อก็สำเร็จนะก็เรียกชำนาญด้วยนะ อันนี้รับรองเนี่ยแสดงว่าพวกนี้สมองหลอกง่าย สมองหลอกง่ายคนที่สมองหลอกง่ายเนี่ยหลอกตัวเองกันนะเวลาเนี่ยไม่ต้องไปโกหกใครโกหกตัวเองอ่ะว่าเอ๊ะมันง่ายมันง่ายเวลาเราทำทำเนี่ยมันใจง่ายเราจะไม่กลัวทำเอ๊ะมันมันทำได้ง่ายไป เนี่ยให้ไปหลอกสมองก่อนโอเคไหมอ่าเดี๋ยวเคล็ดลับบอกแค่นี้แหละว่าเรารับรองพวกเราเรียนปั๊บเดียวก็จะเป็นนะ อ่ะต่อไปเราไป อ่ามีใครจะเสริมอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวอาตมาดูอีกโอ้โน่นโน่นคนโน้นคนโน้นเป็นไงบ้างคนนี้เนี่ยรู้สึกว่าทรงผมก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยเขาออกมาอีกหน่อยตั้งข้อรอบแล้วไม่ผ่านเนี่ยสอบไม่ผ่านออกมานี่ออกมานี่ยืนมานะ อืมอันนี้ยังไม่นี่บอกหนูไม่มีตังค์เจอเจ้านายเจอเจ้านายที่มันหนูก็ไม่มีตังค์หนูก็ไม่มีตังค์อ่ะเนี่ยคนที่คิดว่าไม่มีตังค์ก็จะตังค์ก็จะไม่มาหานะเขาจะให้หกตัวบอกว่าไม่มีตังค์เขาเลยโอนไปให้คนนั้นถูกหวยไปเลยเออคนนี้ไม่ถูกนะซื้อใกล้ๆกันอ่ะยกมือขึ้นดิ ยกมือขึ้นนี่ยกมือขึ้น เอามือข้างไหนมือข้างไหนมีแรงเอาข้างนี้หรือข้างข้าง ฮะเอาข้างนี้อ่ะข้างนี้โอเค เราดูนะอ่าอ่ายกยกยกขึ้นนี่ ยกนี่ ให้ออกมาเลย เราจะมาดูนะออกแรงสู้สิสู้จะมากดลงให้เราดันขึ้นสู้กันแรงสู้ โอ้ยไม่มีแรงเลย แต่มาเห็นใครมีอะไรติดหัวไหมเนี่ยไม่มีสักคนเลยอ่ะเอางั้นก็ ไม่มีที่เอ๊ะมันเออเนี่ยเนี่ยเออเนี่ยจะมาเห็นแวบๆอยู่นั่นเนี่ยอ่ะเอาใส่เปิดหัวขึ้นลองดู อ่าไม่ไม่ไม่ให้ให้มันมันขึ้นอีกนิดหน่อยเส้นผมมันอ่ายังติดติดนิดหน่อย
หน้าผาก แกมันบัง
อ่าโอเคอ่ะลองยกมือขึ้นอีกทีนึง อันนี้ นะออกแรงนะดูนะออกแรงสู้สู้
ได้
เป็นไงต่างกันไหม ต่างกันยังไง
มีแรงขึ้น
ลองไม่เชื่อเอาลงต่อเดี๋ยวกดกดลงต่อ ให้ผมลงลงปิดปิดหน่อย อ่าโอเคนะเอายืดเอา ออกแรงสู้อีกทีหนึ่ง
สู้สู้อาจารย์หน่อยสู้แรงอาจารย์หน่อย
ไม่รู้ สู้แรงสู้สู้แรง
สู้
เป็นไงมีแรงไหม ไม่มีแรงเอ๊ะเขาแล้วได้ทดสอบยัง อาตมาว่าทดสอบแล้วนะเออลองลองเปิดอีกไหมเปิดอีกเลยเลย เขายังงงๆอยู่ฮะนี่เออโอเคอ่ะยืดออกมาใหม่ออกแรงสู้ เฮ้กดไม่ลงอ่าแค่ว่าแบบนี้สวยบ้างยกมือสิ
สวย
เออเราลองลองลองปิดปิดดูสิ
ลองเปิดหน้าผาก
อ่าแบบนี้สวยไม่สวย
เออไม่สวย
มันอะไรนะเอาเราจำไว้นะอันนี้ศาสตร์เมื่อเช้ามีคนถามอาจารย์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 สอนฮวงจุ้ยไหมสอนโงเห้งไหมเลยโอ้ยแต่มาสอนอยู่ตลอดเลยแต่บางคนเนี่ย เราไม่มีเวลาสอนแบบว่าต้องพาเราไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่ไปดูนั่นนี่มันไม่มีเวลาเนี่ยอันนี้ก็คือโงเห้งนะเราดูดีๆถ้าคนปิดข้างซ้าย <coughs> ดูถ้าปิดข้างซ้ายปิดแบบเนี้ย ปิดหนทางเงินประตูเงินตัวเอง เงินจะไม่มีถ้าปิดข้างนี้ ถ้าปิดตัวนี้จะว่าเงินไม่มีทำไมเราว่าไม่มีเงินนะเพราะเราปิดข้างนี้เงินไม่เข้าแต่เขาเปิดข้างนี้สมมติว่าเราเปิดข้างนี้ขออภัยเราเปิดข้างนี้เราเปิดถ้าเปิดข้างนี้เห็นไหมเขาปิดนี้ทรงผมเขาปิดซ้ายเรื่องเรื่องการเงินการทองเขาเรียกว่าฉายลูกนะเรื่องเงินไม่มีแต่ถ้านั่นเนี่ยมนุษยสัมพันธ์เขาดีนะคนเขาดีปัญหาเรื่องคนเรื่องอะไรไม่มีปัญหาโอ้ไปที่ไหนคนก็รักคนก็ชอบคนโอ้ชอบแต่อะไรนะนวดก็เหมือนกันนวดเก่งอะไรฝีมือดีคนอันนี้แต่ปัญหา
เงินไม่เข้า
เงินไม่มี
ต้องให้คนเปิด
ดูรู้แล้วว่าใครมีเงินไม่มีเงินนะ ถ้าเรามาดูคุณพลอยเห็นไหมคุณพลอยเปิดหน้าผากโกนจุกเนี่ยเห็นไหมรวยรวยไม่รวย
เออ
คุณพลอยรวยโอ้ระดับเป็นนวดนายกไม่รวยได้ยังไงอ่ะนะที่บอกว่า
รวย
วี ไอ พี รวยเห็นไหมเปิดหน้าผากอ่าให้เปิดหน้าผากถ้าเปิดหน้าผากปุ๊บเนี่ยไหมหรือเมื่อกี้ลืมถ้าปิดตรงข้ามเนี่ยถ้าสมมติเราปิดข้างขวาขออภัยเราเปิดทางนั้นเปิดเปิดทางซ้ายเนี่ยปิดทางขวาเนี่ย แบกของเขา เอออันเนี้ยเงินมีเงินเข้ามานะมีเงินมีอะไรแต่มีปัญหาเรื่องคน อ่าเราเอาเงินให้เขายืมเราช่วยเขามันอยู่ข้างหลังทิ่มเราอีกอ่ายังไม่ขอบคุณเราอีกอ่าคือมีปัญหาเรื่องคนอ่าถ้าปิดปิดข้างนี้มีปัญหาเรื่องคนอ่าปิดข้างนี้มีปัญหาเรื่องเงินถ้าปิดสองข้างอ่าโน่นโน่นเมื่อกี้เห็น อ่าโน่นน่ะใครนะ อ่าถ้าปิดสองข้างไปไหนละไม่มา ตัวตัวเล็กๆไปไหนหมดละหนีอีกละฮะต้องตะโกนมาเรียนตลอดเลยอ่าอันนั้นอ่ะอันนั้นนะเด็กนักเรียนหรือว่าเนี่ยปิดทั้งเป็นทรงกะลาครอบเนี่ยอันเนี้ยนะมีปัญหาทั้งเงินมีปัญหาทั้งคนอ่าทุกอย่างมีปัญหาโดยเฉพาะปิดจนถึงหน้าผากนี้ด้วยนะเหนื่อยอ่าจะไปไหนจะทำอะไรก็จะเหนื่อยจะไม่ค่อยนี่เท่าไหร่เนี่ยอันนี้ถ้าอยากรวยนะให้ไปทางนะ เปิดหัวหน้าผากแบบนี้เลยหรือว่าไม่งั้นก็โกนหัวหน้าผากแบบอันนี้เลยรับรองรวยเลยได้หลายล้านเลยเนี่ยมีหลายล้านเลยเนี่ยหรือว่าดูเราดูใครนะมิสเตอร์อเล็กซานเดอร์ไหมจุกผมเนี่ยโอ้ยิ่งดีเลยใครที่ยิ่งจุกผมอย่างกับของคุณเนี่ยที่มาจากอันนี้จากไหนประเทศไหนเนี่ย ตุรกีอันนี้เห็นไหมอันนี้นะอันนี้ยิ่งแบบนี้นะยิ่งจุกยิ่งอันนี้ด้วยนะอันนี้ยิ่งชำนาญนะไม่เชื่อกลางคืนนี้ใครจะลองนวดก็ได้นะแล้วฝีมือรับรองแบบโอ้โหไม่ธรรมดาเลยคือว่ามันจะบอกถึงความเชี่ยวชาญความชำนาญสมมติเขานวดเท้านวดน้ำมันนวดโน่นนี่โอ้โหรับรองชำนาญแต่คนถ้าเปียเอ่อเปียเปียปล่อยๆนี่ยังห้าสิบห้าสิบอยู่แต่ไม่แน่นะเวลาเขานวดเวลาเขาอะไรนะทำจริงๆเขาก็จะเกล้าผมเก็บผมแบบดีๆใช่ไหมอ่าแล้วเวลาไปนวดเนี่ยปุ๊บ คนไข้ประธานาธิบดีแล้วอะไรมองเห็นปุ๊บโอ้โหหายไปครึ่งนึงแล้วดูว่าอะไรมันบอกบ่งบอกถึงความเชี่ยวชาญชำนาญหรือว่าอะไรเราดูแอร์โฮสเตสพยาบาลเราดูพวกที่อะไรนะอาชีพที่ว่าชำนาญชำนาญในเฉพาะทางเนี่ยเขาจะเก็บตรงไม่ผมไม่พลุงพลังอะไรเท่าไหร่ เคยเห็นไหมแล้วเราเห็นพวกเด็กต่างประเทศอะไรนั่นน่ะก็จะเป็นอย่างนั้นหมดอ่าโอเคขอบคุณมากๆเลยแล้วอันนี้อย่าไปเอาให้คืนเขา
ไม่ต้องยกน้ำเหรอคะไม่ต้องยกน้ำ
ฮะ อันนี้ไม่ต้องยกน้ำแล้วเขาแล้วเขายกแล้วเขาแล้วเออเออเออเนี่ยอันนี้อันนี้เขาเพราะว่าเขาแล้วเนี่ยเขามาเนี่ย ได้ไม่ได้เป็นไปไม่ได้หรอกแกละได้ห้าสิบเลยรอบนี้ต้องมาอีกรอบหนึ่งนะถ้ามาถ้าถ้าใส่โปรแกรมนะเอ่ออะไรนะว่ารอบเดียวฉันได้ก็รอบเดียวไม่ต้องกลับมาละถ้าสามรอบ ถึงจะได้ก็ต้องมาสักสามรอบอ่ามันอยู่ที่โปรแกรมเราเหมือนกันนะที่เราจะใส่นะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่อะไรนะ จิตเราสั่งสั่งงาน
Mindset
อ่าอะไรกายเป็นนายอะไรนะ
ใจเป็นนายกายเป็น
จิต
เป็น
บ่าว
เป็นนาย
นายกาย
จิตเป็นนาย
กายเป็นบ่าวนะกายเป็นอันนี้นะมันมันต้องสั่งจิตเห็นไหมหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ในท่านดูหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านจะสร้างห้องน้ำร้อยห้องสร้างศาลาพันไร่เออยี่สิบไร่กี่ไร่เนี่ยแป๊บเดียวมันเป็นไปในหัวนิมิตหมดอ่ามันสร้างได้หมดหลวงพ่อ
เป็น
พระอาจารย์พบโชคไหมสร้างเจ้าแม่อิมสร้างโรงพยาบาลหรือว่าอะไรเนี่ยจิตมันสั่งมาก่อนเออเขียนพงเขียนแผนเขียนอะไรปุ๊บอาจจะได้โรงพยาบาลจะได้มันได้หมดเลยเออลงมือทำแล้วก็สำเร็จเลยนะ โอเคไหมแต่ถ้าเอาผมไว้สองเปียเนี่ยเราเคยเห็นร้านอาหารร้านจีนนะเชลเออร์ถ้าคนที่เอาเปียเปียไว้เนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันเป็นพนักงานมาเป็นอะไรเนี่ยไม่สามารถจะเป็นเท่าแก่นักธุรกิจได้ ถ้าเป็นมันก็จะเป็นเด็กอยู่นั่นแหละเห็นไหมที่เปียสองอันเนี่ยอันนี้อันนี้ไม่ชำนาญเท่าไหร่แต่ถ้าจุกเนี่ยรับรองเราเราเป็นพนักงานเป็นลูกน้องเป็นอะไรเราอยากจะเป็นเจ้าของกิจการผู้บริหารกิจการเราก็จุกเลยเหมือนเหมือนเหมือนกับอะไรนะ